ตอนนี้พยายามทำเอ่องานส่งพี่เขาอยู่ครับผมคือ เราจะได้เปิดเอ่อการมองเห็นครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณคุณครู คุณครูเล็กด้วยครับผม <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ครับผม ก็ เอ่อเอาบัวมาปล่อยไว้ครับผมคือมา เพื่อจะพอได้กินบ้างครับผม มีทั้งบัวขาว สีขาวกับสีเอ่อชมพูครับผม ก็มาปลูกเอาไว้ครับผม เอ่อ สวัสดีครับเอ่อคุณวินสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมที่แวะมาส่งกำลังใจครับผม ตอนนี้เป็นเอ่อสวนหลังบ้านครับผม ไลฟ์สักเอ่อยี่สิบนาทีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เป็นบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาครับผม <laughs> ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับผมมีทั้งฝรั่งก็มีครับผม ต่อไปก็เลยแต่มะละกอครับผม <laughs> มะละกอต้นมันตายจะปลูกใหม่ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่สิบแปดนาทีแล้วครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม คือรอบๆมีแต่อ่าที่ทำนาไว้ครับผม เอ่อถึงถนนคอนกรีตเส้นนู้นเลยครับผมฝั่งนู้นก็ใช่ครับผม แล้วก็มีรอบๆก็ดงอ้อยครับผม เป็นสวนเล็กๆครับผมปลูกเอาไว้ ตอนนี้ถากหญ้าไว้เตียนหมดแล้วครับผม <laughs> ทีแรกมันรกครับผม หญ้ามันขึ้นเยอะจนช่วงหน้าฝนครับผมตอนนี้เริ่มถากหญ้าไว้ครับผม ทำงานไปด้วย ก็ เดี๋ยวพอว่างก็จะไปหาพี่ๆน้องๆครับผม ตอนนี้ก็ยัง มีแต่ผักครับผม อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นหอมดอกแล้วก็ฟางตุ้ง ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม <laughs> เอ่อไก่ตอนนี้เอ่อคือหยุดเลี้ยงไปแล้วครับผม คือตามบ้านเรา เอ่อหมามันเยอะครับผม คือมันมากัดตายหมดครับผม เลี้ยงไว้เอ่อตอนนั้นประมาณร้อยกว่าตัวครับผม ไม่เหลือเลยสักตัวหนึ่งครับผม คือมันมากัดตอนกลางคืนครับผม เราก็เลยต้องหยุดเลี้ยงครับผม คือแต่ละบ้านมีหมาเยอะครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่ยี่สิบนาทีแล้วครับผม ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ครับผม อ่า ขออนุญาตลงไลฟ์ครับเพื่อนๆครับผม พี่ๆน้องๆครับผม เอาเป็นวิวทางหน้าผักนี่ครับผม ขออนุญาตลงไลฟ์ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องวินครับผม ขอบคุณพี่สาวคนโต ขอบคุณพี่มาศพี่สาวคนสวยหรือขอบคุณครูเล็กครับผม เออ my friend thank you so much my friend thank you thank you นะ thank you so much bye bye ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ